หลายๆคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนชีวิต อยากเปลี่ยนงาน อยากเปลี่ยน วิธีการหาเงินแต่ตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไปแล้วกลัวผิดพลาด ตัดสินใจไปแล้ว กลัว ไม่ได้ดั่งใจหรือ หรือตัดสินใจไปแล้วกลัวไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอย่างที่คิด อันเนี้ยหลายๆคนเป็น มันก็ทำให้หลายๆคนนะครับไม่กล้า ไม่กล้าที่จะออก มาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือสิ่งที่ตัวเองรักจริงๆ นะครับ มีหลายคนนะ เวลาเขาโทรมาปรึกษาว่าเออเขาทำงานประจำอยู่ แล้วเขาอยากมี มีอาชีพเสริม อยากมีรายได้เสริม สิ่งหนึ่งเลยที่ผมจะถามเขากลับเสมอนะครับ ผมจะถามเขากลับว่าเรามีความถนัดอะไรบ้าง สิ่งที่เรารักอ่ะมีอะไรบ้าง ลองนั่ง list มาดู ผมว่าหนึ่งคน หนึ่งคนเนี่ยมันมีสิ่งที่ตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองชอบอ่ะมากกว่าหนึ่งอย่างอยู่แล้ว เราลอง list ดูนะครับว่าเราชอบอะไรบ้าง พอเรา list ออกมาแล้วสุดและชอบห้าอย่าง แล้วเราคราวนี้เรามาคัดกรองนะครับว่าห้าอย่างของเราเนี่ยที่เรามีมีความถนัดเนี่ยเราถนัดอะไรมากที่สุด ให้เราเริ่มต้นทำจากสิ่งนั้นแหละ นะครับ สิ่งที่เราถนัดมากที่สุดก่อน มันจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่เราทำแต่สิ่งที่เราถนัดหรือสิ่งที่เราทำนะครับ แน่นอนนะฮะ มันจะต้องแปลงออกมาเป็นตัวเงินให้เราได้ด้วยเออในอนาคต มันจะต้องแปลงออกมาเป็นตัวเงินให้เราได้ด้วย เพราะบางทีสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราชอบ เราอาจจะต้องหา หารายได้ จากมันใช่ไหมครับ หารายได้จากมัน มี นักเรียนนะครับอยู่คนหนึ่งนะก็เรียน ebay กับผมนี่แหละ ทุกวันนี้ยังทำ ebay อยู่นะเขามีความถนัดเรื่องของเรื่องของการเขาเรียกว่าซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่าซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่เขาเขาเป็นความฝันของเขาเลยนะที่เขาอยากจะเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แต่ไม่มีโอกาสสักทีเพราะว่าอะไรครับเรียนจบมาด้านนี้ชอบด้านนี้ แต่ไม่มีโอกาสเพราะอะไรเพราะไม่มีเงินไม่มีเงินที่ไปเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่มีเงินที่จะไปไปไปลงทุนน่ะเปิดร้านมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์คำแนะนำของผมคือ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เราชอบแล้วสิ่งที่เรารัก แต่เราไม่สามารถ ยังทำมันไม่ได้นะเวลาเนี้ย เราต้องมองนะครับว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้างอ่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง กับความรู้กับความถนัดที่เรามี อันนี้คือการแก้ปัญหาว่าเราจะทำยังไง ให้ให้เราเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เรารัก แล้วสิ่งที่เรารักเนี่ยมันต้องแปลงเป็นเงินให้เราได้ด้วยนะครับ สิ่งแรกเลยที่ผมแนะนำเขานะครับ ก็คือให้เรานะครับขายความรู้ก่อนขายความรู้ความรู้สิ่งที่เรามีก่อนคำว่าขายของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะต้องให้เงินตั้งแต่วันนั้นนะนะครับ แต่คำว่าขายของเราเนี่ยเราหมายความว่าให้เราเอาความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะออกมาให้ประโยชน์กับคน ออกมาให้ความรู้กับคน เพราะสิ่งที่เราถนัด คุณอย่าคิดนะครับว่ามันจะไม่มีเลย มันจะไม่มีใครชอบเหมือนเราเลย มันมี แล้วมีคนที่เรียกว่านะครับ มีรถมอเตอร์ไซค์แต่ซ่อมเองไม่เป็น เพราะฉะนั้นพอซ่อมเองไม่เป็นทำไงต้องหาช่างครับ มันก็จะมีบางคนที่แบบยังไงฮะ เสียเล็กๆน้อยๆเอ่อมอเตอร์ไซค์เสียเล็กๆน้อยๆอยาก อยากซ่อมเอง ใช่ไหมอยากซ่อมเองเขาอาจจะไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นพอคนไม่มีความรู้เนี่ยเขาก็จะออกมาหาคนที่เชี่ยวชาญแล้วเราก็ให้ความรู้สิ่งที่เรามีใช่ไหมครับให้ความรู้ไปก่อนให้ความรู้ได้ที่ไหนบ้างเยอะแยะครับคุณจะให้ความรู้ ที่ YouTube ก็ได้เปิดช่อง YouTube เปิดฟรี Facebook เปิดฟรีใช่ไหมครับ TikTok เปิดฟรี Instagram เปิดฟรี Twitter เปิดฟรีคุณสามารถเอาความรู้ของคุณนะครับมาแบ่งปันเหมือนที่ผมทำ eBay มาหลายปีใช่ไหมครับแล้วผมก็เอาความรู้ที่ผมมีประสบการณ์ที่ผมมีการทำ eBay มาสอนใน YouTube มาทำเป็นคลิปใน Facebook ทำไลฟ์สดสอนนะครับพอเราทำไปสักพักหนึ่งเริ่มมีคนถามเราว่าขายคอร์สไหมทั้งทั้งที่จริงๆแล้วที่เราเริ่มต้นทำอ่ะเราอยากทำแค่เรารู้สึกว่าทบทวนความรู้ อ่าเราอยากจะ แบ่งปันแค่นั้นเอง ใช่ไหมเราอยากจะมีตัวตนในโลกออนไลน์แต่คนที่เข้ามาถามซื้อคอร์สเรียนเราอ่ะอันนี้คือผลพลอยได้ของเรา เหมือนกันนะครับเราไม่จำเป็นต้องขายคอร์สเรียนก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เรื่องของการซ่อมมอเตอร์ไซค์บอกว่าไม่อยากขายคอร์สเรียน แต่จริงๆแล้วการขายคอร์สเรียนนะครับการซ่อมมอเตอร์ไซค์คือคุณไม่ต้องลงทุนอะไรนะคุณคุณคุณลงทุนแค่ขาตั้งกล้องไมค์หนึ่งอันโทรศัพท์เรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็ทำเป็นคอร์สเรียนได้ขายได้หรือถ้าคุณอยากได้เงินที่แบบว่ามากกว่านั้นคุณก็ขายขายของนะครับขายอะไหล่ขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์แค่นั้นเอง นะครับเวลาที่คนเขาเข้ามาดูเราอ่ะเขาเข้ามาดูเรามากๆเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่เราก็ต้องมีความรู้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณขายคอร์สเรียนแล้วคุณอยากจะขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ต่อในโลกออนไลน์อ่ะเวลาที่เขาเชื่อใจเราแล้วอ่ะนะครับเราไม่จำเป็นต้องสต็อกของก็ได้นะเราเขาให้โอนเงินให้เขาโอนเงินมาก่อนก็ได้พอเขาโอนเงินมาเราก็ไปสั่งของให้ลูกค้าแล้วก็ส่งไปบ้านลูกค้าเห็นไหมครับว่าการที่เราทำแบบนี้เราแทบไม่มีต้นทุนเราแทบไม่มีต้นทุนแล้วคุณลองอดทนทำสักพักหนึ่ง นะครับพอคุณเริ่มขายของได้แน่นอนนะครับการขายของออนไลน์มันต้นทุนต่ำมันแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยใช่ไหมครับนอกจากตัวสินค้ากับแรงแล้วพอคุณสะสมเงินได้สักพักหนึ่งคุณก็อาจจะลองออกมาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์อย่างที่คุณชอบก็ได้การที่เราบอกว่าเราไม่มีโอกาสเราไม่มีโอกาสที่จะได้ทำงานหรือทำในสิ่งที่เรารักอ่ะจริงๆแล้วทุกคนสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ชอบได้เนาะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรคุณจะทำ ควบคู่กับงานประจำก็ได้เนาะแล้วพอรู้สึกว่า มันมันใช่ตัวเราแล้วอะเราค่อยออกมาทำอย่างเต็มตัวมันไม่ได้เป็นปัญหานะ มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะฉะนั้นคนที่ยังเครียดเรื่องเงินหรือว่าเครียดแบบว่าเออรายได้ทางเดียวอยากทำงานเสริมอยากทำงานที่เรารักแต่งานที่เรารักเนี่ยโอ้โหลงทุนสูงเหลือเกินถ้าคุณต้องเปิดออกมาเปิดร้านมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องลงทุนหลักแสนแต่ถ้าเกิดคุณเริ่มต้นจากการที่แบบว่าออกมาให้ความรู้เป็นผู้เชี่ยวชาญ นะครับแล้วก็เริ่มมีฐานแฟนคลับเริ่มมีคนซื้อของเรา ใช่ไหมครับเริ่มขายดีขึ้นเราก็อาจจะ ออกมาเปิดร้านเลยก็ได้ อันเนี้ย มันเป็นวิธีการทำธุรกิจที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ง่ายที่สุดแล้ว แล้วถ้าหากคุณบอกว่า เออ ไม่อยากอ่ะ ไม่อยากขายในเมืองไทยอ่ะ ถ้าไม่อยากขายในเมืองไทยแนะนำนะครับ ต่างประเทศมี ต่างประเทศก็ ebay เลย นะครับ รู้ไหมว่าพวกอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ อะไหล่รถยนต์ในบ้านเราเนี่ย ขายดีมากนะบน ebay เอาตั้งแต่จักรยานน่ะ เออ ตั้งแต่อะไหล่จักรยานน่ะ อะไหล่จักรยาน อะไหล่มอเตอร์ไซค์ อะไหล่รถยนต์ นะครับ รุ่นเก่ารุ่นใหม่มือสอง ส่วนมากฝรั่งหาในบ้านเรานะ ถ้าคุณมีความรู้เรื่องพวกนี้ นะครับ เราสามารถที่จะ แปลงมันเป็นเงินได้ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนก่อนก็ได้ นะครับ แล้ว พอเรามีแหล่งแล้วอะ เราพอเรามีแหล่งขายแล้วนะครับ เราก็อาจจะต้องลองใช้วิธีการศึกษา ตลาดใช่ไหมครับ ในบ้านเราว่าเออมีที่ไหนขายอะไรแบบนี้บ้าง เริ่มจากการ search ในอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้ search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย search ใน Google search คุณลอง search ดูก็จะเจอแหล่งสินค้าประมาณนี้ ถูกไหม เราไม่จำเป็นต้องเดินตามหาแล้วนะ ทุกวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตอะ โลกของออนไลน์เนี่ยมันทำให้เราแคบลง เราเจอในสิ่งที่เรารักมากขึ้น จริงๆแล้วนะครับ เราเราสามารถที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนไอเดีย เปลี่ยนวิธีคิดของเราเนี่ย นะครับ หรือเปลี่ยนจากความถนัดของเรานะครับ กลายเป็นเงินได้ แล้วสิ่งสิ่งนั้นน่ะ ยิ่งเรายิ่งทำในสิ่งที่เราถนัด เราก็จะมีความสุขกับมันมากขึ้น พอเรามีความสุขกับมันมากขึ้นนะครับ เราจะทำมันได้นาน พอเราทำมันได้นานนะครับ เงินมันจะตามมา อย่าลืมนะครับว่าเงินมันมาจากการที่เราลงมือทำอะไรบางอย่างนะ ไม่ได้หมายความว่าเรานั่งอยู่ดีๆแล้วเงินจะมา แล้วก็มองโลกในแง่บวกนะครับ มองสิ่งดี มองโลกในแง่บวกให้มันเป็นพลัง ในชีวิตเราแค่นั้นเอง นะครับ เราจะมองโลกในแง่ลบจนเกินไป โอ้ยฉันจน เนาะ จบมาทางมอเตอร์ไซค์ก็คงไม่มีโอกาสได้เปิดร้าน คุณลองหาวิธี คุณลองเปลี่ยนวิธีคิดในหัวดิ ลองเปลี่ยนดูว่า เออ จากที่เราเคยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราลองเปลี่ยนว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่เราจะ เป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ เห็นไหมครับ มันจะต่างกันนะ ถ้าเราบอกว่าเป็นไปไม่ได้ มันคือ มันคือคำถามที่อยู่ในใจที่มันเป็นแบบปิด มันจะปิดกั้นเราตลอดเวลา แต่ถ้าเราบอกว่ามีวิธีไหนบ้างที่ฉันจะรวยได้ มีวิธีไหนบ้างที่ฉันจะ ที่ฉันจะเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ เปิดร้านมอเตอร์ไซค์ได้ เราลองเปลี่ยนวิธีคิดดูก็ได้ ถ้าเราคิดในแง่บวกอะมองของคนอะมันจะทำอีกอะไรอีกได้มากมายอย่างสร้างสรรค์นะ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นะครับ มองโลกในแง่บวกเสมอนะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะ ที่มาติดตามรับชมไลฟ์สดนะ ต้องขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ